อดีตกกต.และนักวิชาการด้านนิติศาสตร์ยืนยันตรงกันนะคะว่ารัฐบาลไม่สามารถเลื่อนการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ออกไปได้ แต่ก็ยอมรับนะคะว่าถ้ากกต.ลาออกเกิน 3 คนจะเป็นปัญหาต่อการเลือกตั้ง ติดตามได้จากการให้สัมภาษณ์ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย พระราชกฤษฎีกายังคงอยู่นะ
ค่ะ
แล้วประกาศของ คณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องประกาศรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อกับสสแบบแบ่งเขตเนี่ยยังคงดำรงอยู่และประกาศในราชกิจจานุเบกษานะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตามนี้เนี่ย ตราบใดที่ไม่มีกฎหมาย หรือประกาศอื่นมาล้มเลิกเนี่ยนะฮะกระบวนการ ในการจัดการเลือกตั้งก็ต้องดำเนินการไปนะ
ค่ะ
อย่างเช่นสสแบบบัญชีรายชื่อก็ต้องรับสมัครไปจนกว่าจะครบ วันประกาศกำหนดคือวันที่ 27 ธันวาคมแล้วส่วนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ
ค่ะ
375 เขตนะฮะซึ่งจะเริ่มรับสมัครตั้งแต่ วันที่ 28 ธันวาคมจนถึงวันที่ 1 มกราคมปีหน้าเนี่ยก็ต้องดำเนินการต่อไป
ค่ะ
กกต.เนี่ยไม่มีหน้าที่ในเรื่องการเสนอแนะเรื่องการเลื่อนการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยอันแรกอันที่สองคือ รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถจะเลื่อนการเลือกตั้งได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือเนื่องจากมันก็ได้ประกาศในพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วคือตอนยุบสภาเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาและกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้คือมันก็ต้องเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะคือกรณีที่เขาพูดกันมักว่าสามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้เนี่ยกรณีแบบนั้นเนี่ยมันคงต้องเป็นกรณีที่คือมันสุดวิสัยและเห็นได้ชัดจริงๆว่ามัน
ค่ะ
คือต้องไม่ให้การจงใจเลี่ยงรัฐธรรมนูญนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดอะไรล่ะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าแบบนี้คือต้องเป็นกรณีที่มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับเพราะนั้นคือผมคิดว่า
ค่ะ
เวลาที่จะตีความเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยต้องไม่ใช่การพยายามที่จะ เบี้ยวรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นปัญหาคือแบบนี้ครับผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยกกต.ไม่ได้พยายาม ให้เห็นอย่างมากคือไม่ได้คือผมคิดว่ากกต.ไม่ค่อยได้ใช้ความพยายามเท่าไหร่ในการที่จะทำให้กระบวนการรับสมัครเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นผมคิดว่ากรณีที่เกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 26 นะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าคือตั้งแต่วันที่ 25 แล้วเนี่ยกกต.ประกาศนัดให้นักการเมืองทั้งหลายนะครับไปจับฉลากกันเวลา 9 โมงเช้านะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็คือเหมือนคือไม่ได้เพียงประกาศพรรคการเมืองแต่เพียงอย่างเดียวคือมันประกาศให้ทางผู้ที่คัดค้านการเลือกตั้งเนี่ยไปในเวลานั้นน่ะ
ค่ะ
คือเพราะนั้นผมคิดว่านี้คือกกต.บัดนี้เนี่ยผมเชื่อในแง่นึงกกต.ไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลย
เป็นข้อเสนอที่มันเป็นไปไม่ได้ในทางกฎหมายนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาในทางการเมืองด้วยนะครับ ในทางกฎหมายเหตุที่เป็นไปไม่ได้ก็เพราะว่าบัดนี้ได้มีพระราชกฤษฎีกา ยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วแล้วมีการกำหนดวันเลือกตั้งแล้วนะฮะ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องกำหนดเอาไว้ระหว่าง 45 วันถึง 60 วันนะครับการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเนี่ยจนพ้นกำหนด 60 วันนั้นเป็นการทำที่ขัดรัฐธรรมนูญฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกกต.เนี่ยเสนอให้รัฐบาลเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจนเกินกำหนด 60 วันก็เท่ากับกกต.เรียกร้องให้รัฐบาลกระทำการอันขัดต่อรัฐธรรมนูญ แล้วก็จะส่งผลทำให้ถ้ารัฐบาลทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับครม.ก็อาจจะมีความรับผิดในทางกฎหมายฮะก็คืออาจถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 นะครับ เขตไหนที่ไม่ได้มันก็คงต้องเลื่อนไปเฉพาะเขตนั้นนะครับแล้วก็หาวิธีการในการรับสมัครให้ได้อาจเปลี่ยนช่องทางการรับสมัครเป็นลักษณะอื่นไปเท่าที่ระบบกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้ ซึ่งกกต.เรื่องนี้จะควรต้องประสานกับทางฝ่ายรัฐบาลนะฮะในการที่พยายามทำให้การรับสมัครเกิดขึ้นได้จริงและการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเกิดขึ้นได้จริงฮะไม่ใช่ว่าเสนอให้เลื่อนออกไปทั้งที่ยังไม่ได้มีความพยายามประสานหรือทำอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดการเลือกตั้งขึ้นครับการลาออกเนี่ยนะครับไม่ใช่อยู่ๆนึกจะลาออกก็ลาออกได้ตามใจนึกออกไหมฮะคือการลาออกเนี่ยมันในแง่นี้ในฐานที่เข้ามารับตำแหน่งและต้องมีหน้าที่ในการจัดการการเลือกตั้งนั้นเนี่ยการลาออกจากตำแหน่งเนี่ยอาจถูกตีความไปได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นการที่ไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ทั้งอยู่ในภาวะวิสัยจะปฏิบัติหน้าที่ได้คือโอเคมีบางคนบอกว่าเรื่องลาออกเนี่ยมันเป็นเรื่องความสมัครใจของคนแต่ละคนนะฮะแต่ถ้าเกิดพฤติกรรมหรือพฤติการเนี่ยแสดงให้เห็นว่าที่ลาออกเนี่ยเพื่อจะขัดขวางการเลือกตั้ง นะฮะไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นเลยนะคือไม่รับภาระรับผิดชอบที่จะเกิดมีขึ้นไม่แสดงความพยายามในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะผมเห็นว่าเรื่องนี้ต้องมาพิจารณากัน